สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ว่าดาวพระราหูนะคะ อีกประมาณเดือนกว่าๆค่ะ เขาก็จะมีเกณฑ์การย้ายราศีนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อท่านนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากให้ท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็มีดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ เป็นดาวประจำตัวของท่านนะคะ ดาวพระราหูนะคะ ก็เป็นคนที่ใจดีชอบช่วยเหลือคนนะคะ ใจกว้างในบางครั้งก็ใจกว้างเกินไปนะคะ ช่วยจนบางครั้งตัวเองเดือดร้อนก็มีนะคะ และเป็นคนที่รักลูกน้องนะคะ ชอบมีบริวารมากๆ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็บางครั้งจะเชื่ออะไรก็จะเชื่อจน ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความเชื่อนั้นได้นอกจากว่าเขาจะเจอด้วยตัวของเขาเองนะคะ และเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายนะคะ ปรับตัวง่ายแล้วก็เป็นคนที่ สามารถใช้ความคิดนะคะพลิกแพลงสิ่งต่างๆได้แบบง่ายดายเลยทีเดียวนะคะ ก็คือบางครั้งนะคะ ก็บอกว่าชาวลัคนาราศีกุมนี้นะคะ หรือดาวพระราหูดวงนี้นะคะ บางครั้งนะคะ ก็จะเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้ในทุกสถานการณ์เลยนะคะ นี่คือลักษณะทั่วๆไปนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านด้วยค่ะ ว่าดาวดวงนี้นะคะ ไปสัมพันธ์กับดาวดวงไหนด้วยนะคะ อันนี้คือลักษณะเป็นแบบกว้างๆนะคะชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ก็มักจะเรียนเกี่ยวกับนิติศาสตร์รัฐศาสตร์นะคะ ก็จะเห็นนะคะ ก็มีนักการเมืองนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นดารานะคะ แล้วก็บางท่านก็จะมีโรงงานอุตสาหกรรมผลิตสุรา ตำรวจตม.กรมสรรพากร บางท่านก็เป็นเจ้ามือหวย บ่อนการพนัน หรือบางท่านก็อาจจะเปิดผับเปิดบาร์ทำงานกลางคืน เหล่านี้นะคะ ก็จัดว่าเป็นดาวพระราหูเช่นเดียวกันนะคะและก็ยังมีอีกมากมายนะคะ อันนี้ก็คือพูดในลักษณะทั่วๆไปนะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะต้องมีอาชีพแบบนี้นะคะ ก็ต้องอยู่ที่พื้นดวงเดิมของท่านด้วยค่ะ ว่าดวงดาวอะไรที่สัมพันธ์ด้วยนะคะ และในวันที่30มีนาคมปี65นี้นะคะ ดาวพระราหูนะคะ เขาจะย้ายจากภพพันธุเข้ามาอยู่ในภพสหัสชะของท่าน และได้ตำแหน่งเทวีโชค แสดงว่านะคะ ตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65นี้นะคะยาวไปเลยนะคะ จนถึงวันที่17ตุลาคมปี66ค่ะ ตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ จะมีชีวิตที่ดีกว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรคะ เมื่อประมาณวันที่10กันยายนปี63นะคะ ดาวพระราหูดวงนี้ค่ะ อยู่ที่ภพพันธุของท่านได้ตำแหน่งนิดนะคะ แล้วก็อยู่ยาวมาเลยนะคะ จนถึงวันที่29มีนาคมปี65ตลอดระยะเวลา1ปีครึ่ง ท่านลองนึกย้อนกลับไปนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 63 64 มาจนถึงต้นปี 65 ชีวิตของท่านนะคะ ทำงานอยู่ดีๆ ก็ได้ลดตำแหน่งลงมาบ้านอยู่ดีๆมีบ้านมีรถอยู่ดีๆนะคะกำลังผ่อนส่งอย่างดีๆเลยตกงานไม่สามารถผ่อนรถผ่อนบ้านได้มีปัญหาสารพัดอย่างนะคะตลอดระยะเวลา1ปีครึ่งที่ผ่านมาเพราะดาวตัวตนของท่านดาวประจำตัวของท่านนั่นน่ะเดินโคจรไปได้ตำแหน่งนิดตำแหน่งนิดก็คืออ่อนแรงอ่อนกำลังหรือตกจากตำแหน่งเห็นไหมคะทำให้สภาวะครอบครัวของท่านทำให้ตัวของท่านเองรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถมีปัญหาหมดเลยนะคะในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่หลังจากวันที่30มีนาคมปี65นี้ค่ะดาวพระราหูก็หมายถึงตัวตนของท่านถูกไหมคะก็โคจรเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะและได้ตำแหน่งเทวีโชคแสดงว่าตำแหน่งของดวงดาวมีการ สูงเด่นขึ้นมาเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตของท่านหลังจากวันที่30มีนาคมปี65เป็นต้นไปเลยนะคะจนถึงวันที่17นะคะตุลาคมปี66ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปเลยนะคะชีวิตจะดีขึ้นไปในทุกๆเรื่องนะคะแล้วดิจิลาจะมาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ในเมื่อนะคะดาวพระราหูค่ะโคจรเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะและได้ตำแหน่งเทวีโชคภพสหัชชะก็หมายถึงนะคะการเดินทางระยะสั้นๆการติดต่อสื่อสารการไปมาหาสู่กันการติดต่อกันโดยทางใช้โทรศัพท์นี้ก็เป็นภพสหัชชะนะคะพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างก็แสดงว่าในเมื่อดาวพระราหูได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นมาก็คือเทวีโชคซึ่งรองจากคำว่าราชาโชคคำว่าราชาโชคก็คือโชคของพระราชานะคะท่านอยู่เฉยๆนะคะท่านก็จะได้โชคเข้ามาแบบไม่ต้องเหนื่อย ดาวพระราหูได้ตำแหน่งเทวีโชคก็ไม่ต่างกับ ราชาโชคค่ะเพียงแต่ด้อยลงมานิดเดียวเองนะคะแต่ก็ไม่มากก็ถือว่าใกล้เคียงกับราชาโชคเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันที่30มีนาคมปี65เป็นต้นไปประมาณ1ปีครึ่งนะคะชีวิตของท่านนะคะจะได้โชคเหมือนกับ ได้มาแบบง่ายๆโชคของเทวีก็คือโชคของทางด้าน รองจากราชาโชคคือท่านจะทำอะไรนะคะ1เกี่ยวกับการ ตัวแทนนายหน้าท่านก็จะประสบความสำเร็จ ซื้อมาขายไปท่านก็ประสบความสำเร็จคนทั่วๆไปให้ความนิยมชมชอบในสินค้าที่ท่านไปเสนอขายหรือถ้าท่านใดนะคะทำเกี่ยวกับนะคะนักการเมืองท่านนั้นก็มีประชาชนนิยมชมชอบถ้าท่านใดเป็นดารา ท่านนั้นก็เป็นที่นิยมของคนทั่วๆไปนะคะก็คือ FC ให้ความสนับสนุนท่านนั่นเองค่ะหรือตรงนี้นะคะถ้าท่านใดทำเกี่ยวกับ การเดินทางระยะสั้นๆอาจจะเป็นเกี่ยวกับกรุ๊ปทัวร์ของท่านก็จะประสบความสำเร็จเห็นไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีไปหมดเลยนะคะในตรงจุดนี้ค่ะและในเมื่อดาวพระราหูนะคะเข้ามาอยู่ในภพสหัชชะเช่นนี้ดังนั้นเขาก็จะมาเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองค่ะอย่าลืมนะคะภพสหัชชะคือสังคมคนรอบข้างบางท่านนะคะอาจจะทำงานในบริษัทห้างร้านต่างๆตอนนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะเพื่อนฝูงในที่ทำงานสังคมในที่ทำงานอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้เห็นไหมคะและก็ในเมื่อดาวดวงนี้นะคะเข้าภพสหัชชะก็ไปเล็งกับภพสุภะสุภะก็คือภพที่ประสบความสำเร็จภพที่ท่านจะมีชื่อเสียงเกียรติยศภพที่ทำอะไรก็จะดีงามไปหมดเลยก็ส่งเสริมท่านนะคะถ้าท่านทำอะไรนะคะมีคนนิยมชมชอบท่านเยอะๆมากๆท่านก็ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเกียรติยศขึ้นมาแล้วดังนั้นนะคะณวันนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะยังท้อแท้ยังสิ้นหวังยังหางานทำไม่ได้รีบๆเลยนะคะให้รีบหางานทำนะคะทุกสิ่งทุกอย่างดวงดาวจะเปิดรอรับท่านแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชมจะต้องเข้าใจในลักษณะที่ว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะก็จะได้มีความแม่นยำมากกว่าที่ดูในลักษณะของราศีและท่านผู้ชมก็จะต้องเข้าใจว่าเมื่อเราผูกดวงขึ้นมาแล้วนะคะก็จะทราบแล้วล่ะค่ะว่าดาวพระราหูดวงนี้ในดวงเดิมของท่านนะคะได้ตำแหน่งเด่นดีไหมถ้าได้ตำแหน่งเด่นดีนะคะ คำพยากรณ์ที่ พยากรณ์ไปแล้วนะคะ จะตรงแม่นกับท่านอย่างแน่นอนค่ะชีวิตท่านจะต้องดีขึ้นและรวมไปถึงนะคะว่าดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำเรือนภพสหัชชะนั้นในดวงเดิมของท่านนะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีไหมถ้าดาวคู่นี้นะคะโคจรไปได้เด่นไปได้ดีนะคะรับรองเลยค่ะชีวิตของท่านนะคะจะรุ่งโรจน์อย่างมากๆเลยนะคะในปี65รวมไปถึงนะคะ ปี66ด้วยค่ะ แต่การพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นการเอาแค่ลัคนาราศีกุมภ์นะคะมาพยากรณ์กับดวงดาวที่โคจร โยกย้ายในช่วงระยะเวลานี้ดาวอีก10ดวงของท่านผู้ชมนะคะไม่ได้เอามาพยากรณ์เลยนะคะดังนั้นค่ะท่านผู้ชมจะต้องนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะไปปรับกับชีวิตของท่านไปเป็นแนวทางให้ชีวิตของท่านว่าโอเคจิราพยากรณ์ไปลักษณะแบบนี้ใช่เราเจอแบบนี้จริงๆนะแล้วเราก็เอามาปรับกับชีวิตของเรามาปรับกับการงานของเรานะคะท่านก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากที่สุดเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ทุกๆท่านนะคะประสบกับความสุขนะคะมีเงินมีทองไหลมาเทมาการงานมั่นคงนะคะชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองและมีความมั่นคงตลอดไปนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ